สวัสดีค่ะ
เกินต้าน นนท์ ธนนท์ ลงรูปเดียวทำแฟนคลับเกือบตุยทั้งไอจี เรียกได้ว่าเป็นนักร้องหนุ่มหล่อมากความสามารถอีกหนึ่งคนสำหรับนนท์ ธนนท์ โดยเจ้าตัวได้ประกวดร้องเพลงในรายการ The Voice Thailand ซีซั่นหนึ่ง ซึ่งเขาได้แสดงศักยภาพด้านการร้องเพลงออกมาล้นเปี่ยมไปด้วยคุณภาพ และสามารถคว้ารางวัลชนะเลิศมาครองได้สำเร็จ พร้อมกับการเข้าสู่วงการบันเทิงเต็มตัว นอกจากนี้เจ้าตัวยังมีผลงานเพลงออกมาให้แฟนๆฟังกันรัวๆเลยทีเดียว ล่าสุดหนุ่มนนท์ทำคนบันเทิงและแฟนคลับฮือฮาหนักมาก เมื่อนานทีมีภาพถอดแว่นให้ทุกคนได้เห็นหนวดขึ้นบางๆ ถึงแม้มีภาพเดียวไม่มีแคปชั่นก็โดนใจทุกคนไปนับแสน แห่คอมเมนต์ชมกันเพียบ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ